กลับเข้ามาช่วงนี้ติดตามข่าวกันต่อนะครับเรื่องราวทางการเมืองที่น่าสนใจอีกเรื่องหนึ่งจากเมื่อวานนี้กรณีที่พรรคเพื่อไทยนั้นมีมตินะครับในการขับสองสสของพรรคพ้นจากการเป็นสสของพรรคเพื่อไทยนะครับนั่นก็คือทางด้านคุณพรพิมลธรรมสารซึ่งก็เป็นสสปทุมธานีนะครับซึ่งอีกคนหนึ่งนั้นก็คือคุณสรัญวุฒิสรังเกตสสอุตรดิตถ์นะครับทั้งสองคนนั้นเนี่ยก็บอกว่าไม่ทำตามมติพรรคในการซักฟอกรัฐบาลในช่วงก่อนหน้านี้นะครับเมื่อวานนี้ที่ประชุมพรรคนั้นก็มีมติ
ค่ะ
ไล่ออกจากพรรคนะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งในส่วนของคุณพรพิมลธรรมสารนั้นเนี่ยนะครับก็บอกว่าจะไปสังกัดในส่วนของพรรคภูมิใจไทยหรือไม่เมื่อช่วงเช้าวันนี้เนี่ยผู้สื่อข่าวนั้นไปเจอคุณอนุทิน
ค่ะ
คุณอนุทินก็บอกว่ายังไม่ได้มีการคุยกันแต่ว่าคำถามว่าแล้วคุณสรัญวุฒิสรัญเกตล่ะครับจะไปสังกัดพรรคไหนอย่างไรล่าสุดเนี่ยครับวันนี้ผู้สื่อข่าวก็ไปเจอคุณสรัญวุฒิสรัญเกตนะครับก็มีการสอบถามว่าคุณสรัญวุฒิจะเอาอย่างไรเมื่อถูกขับออกจากพรรคแบบนี้
อืม อืม
คุณสรัญวุฒิบอกว่าวันนี้อย่าเพิ่งวันนี้อย่าเพิ่งเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยนะครับตนจะแถลงข่าวถึงรายละเอียดทั้งหมดรวมถึงท่าทีต่อมติของพรรคเพื่อไทยและจะได้อยู่ในสังกัดพรรคการเมืองใดนั้นเนี่ยนะครับก็เดี๋ยวจะแถลงข่าวให้รับทราบในช่วงเวลาบ่ายของวันพรุ่งนี้
ค่ะ อืม
ที่อาคารรัฐสภานี่ฮะตอนนี้ยังกักนะว่าจะอย่างไร
ค่ะ ยังไม่บอกว่าที่ไหนอย่างไรแต่
ยังไม่บอกว่าจะไปที่ไหนอย่างไรนะฮะ
แต่ก็มีค่ะมีกระแสข่าวที่บอกว่าเอ๊ะจะไปทางด้านของพรรคพลังประชารัฐหรือไม่วันนี้ผู้สื่อข่าวก็ไปเจอกับทางด้านของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะคะปรากฏว่าพอไปถามถามถึงกรณีนี้เลยค่ะว่าที่คุณสราวุฒิ สรเกตเนี่ยจะออกจากพรรคแล้วจะมาเป็นสมาชิกของพรรคพลังประชารัฐไหมวันนี้ลุงป้อมไม่ตอบไม่พูดอะไรปฏิเสธอย่างเดียวค่ะ
คือที่มีกระแสข่าวว่าทำไมถึงจะไปอยู่พรรคพลังประชารัฐทำไมถึงต้องไปถามลุงป้อมเนี่ยเนื่องจากว่าเมื่อคืนที่วัดมกุฏกษัตริยารามเนี่ยนะครับปรากฏว่าพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหรือว่าลุงป้อมเนี่ยในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐคุณผู้ชมไปเป็นประธานพิธีบำเพ็ญกุศลนางประภัยรัตนเศรษฐ์ซึ่งเป็นคุณแม่ของคุณวิรัตรัตนเศรษฐ์สสบัญชีรายชื่อแล้วก็เป็นรองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐไงนะครับปรากฏว่าผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยเขาก็ไปกันเยอะแต่หนึ่งในนั้นเนี่ยนักข่าวไปเจอบอกเอ้ามีคุณสรัญวุฒิสรัญเกตเนี่ยนะฮะ
ค่ะ อืม
ไปโผล่อยู่ด้วยนะครับไปโผล่อยู่ในงานศพนี้ด้วย ดังนั้นตรงนี้แหละเลยกลายเป็นประเด็นว่าอ่ะตกลงแล้วคุณสรัญวุฒินั้นเนี่ยจะไปอยู่กับพรรคพลังประชารัฐหรือไม่
ค่ะ จะใช่ไหมเออ
จะใช่ไหมแต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยถ้าจำกันได้เนี่ยตอนมีกระแสข่าวว่าจะถูกขับออกจากพรรคเนี่ยนะครับคุณสรัญวุฒิบอกไม่ไปผมเนี่ยเป็น คนที่ด่าพรรคพลังประชารัฐมาเยอะนะฮะอภิปรายพรรคพลังประชารัฐมาเยอะผมเป็นฝ่ายประชาธิปไตยไม่ไปอยู่กับ เผด็จการอย่างแน่นอนแต่ตอนนี้อาจจะไม่แน่แล้วนะ
อ่า เอ๊ะยังไงค่ะพูดถึงเรื่องของพรรคเพื่อไทยนะคะทางด้านของนายทะเบียนพรรคเพื่อไทยเนี่ยคุณจักรพงษ์แสงมณีก็พูดถึงประเด็นเรื่องของขั้นตอนในการดำเนินการเนี่ยภายหลังที่พรรคมีมติขับทั้งสองสสเนี่ยพ้นจากพรรคว่าคือต้องทำตามมติพรรคค่ะแล้วก็หลังจากนั้นก็เดี๋ยวจะไปชี้แจงให้กับคณะกรรมการการเลือกตั้งแล้วหลังจากที่คณะกรรมการการเลือกตั้งเนี่ยทำหนังสือตอบรับฝ่ายทะเบียนของพรรคนะคะถึงจะสามารถดำเนินการนำชื่อสสทั้งสองท่านออกจากการเป็นสมาชิกของพรรคได้คราวนี้มันก็จะมีประเด็นอย่างหนึ่งที่บอกว่ากรณีที่ผู้ขับเนี่ยจะหรือผู้ถูกขับเนี่ยจะร้องขอความเป็นธรรมหรือว่าฟ้องกลับทางพรรคทำได้ไหมคุณจักรพงศ์บอกว่าก็มันเป็นสิทธิ์ของเขาก็ทำได้ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยพรรคเองพยายามเชิญสองท่านมาชี้แจงแล้วแต่ว่าทั้งสองท่านเนี่ยก็ไม่ได้มาชี้แจงอะไรถ้าเกิดว่าจะมีการฟ้องร้องพรรคพรรคก็ชี้แจงว่าก็ก็สามารถทำได้เหมือนกันอืม
ครับ ครับ เอานะฮะไปสักอีกสักเรื่องหนึ่งคุณผู้ชมครับเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาปรากฏว่าโผล่มาอีกแล้วนะฮะโผล่มาบ่อยเหลือเกินสำหรับนายทักษิณชินวัตรหรือว่าโทนี่วูดซัมอดีตนายกรัฐมนตรีนะครับค่ำคืนที่ผ่านมานั้นไปร่วมเสวนาในคลับเฮาส์ของกลุ่มแคร์เคลื่อนไทยในหัวข้อเจ็ดปีพังขออีกห้าปีคงพินาศฮัลโหลคนไทยไว้ใจประยุทธ์ได้หรือนะครับ ก็ พอเป็นแบบนี้เนี่ยครับออกมาพูดลักษณะแบบนี้คุณเสกสกลอัฏฐาวงศ์ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีหรือว่าคุณแรมโบ้นั้นออกมาตอบโต้ทันทีนะครับบอกว่า แม้ว่าพลเอกประยุทธ์อยู่มาเจ็ดปีแต่ก็ทำประโยชน์ให้กับบ้านกับเมืองพัฒนาประเทศและแก้ไขปัญหาหลายอย่างแม้กระทั่งเรื่องที่น้องสาวของนายโทนี่เนี่ยทำเอาไว้ก็คือเรื่องของโครงการรับจำนำข้าวที่ก่อให้เกิดปัญหาการทุจริตมากมายเนี่ยนะครับคุณเสกสกลยังบอกต่อว่านายโทนี่เนี่ยเป็นนายกสองสมัยเช่นกันแต่ตนเองยังไม่เคยเห็นผลงานว่าได้พัฒนาประเทศที่โดดเด่นหรือแก้ปัญหาใดเลยให้กับพี่น้องประชาชน จนกลายเป็นที่ฮือฮาเนี่ยไม่มีแม้แต่โครงการเดียวแต่ว่าที่โดดเด่นและก็โด่งดังเนี่ยกว่าผลงานที่ประเทศชาติและประชาชนได้ประโยชน์นั้นกลับเป็นผลงานการโกงชาติโกงแผ่นดินทุจริตเอื้อประโยชน์ต่อตัวเองและพวกพ้องมากมายมหาศาลแม้แต่โครงการกองทุนหมู่บ้านดูเหมือนจะเป็นโครงการที่ทำให้ชาวบ้านเนี่ยเข้าถึงแหล่งเงินทุนแต่ท้ายที่สุดก็พังไม่เป็นท่าเพราะกลายเป็นกู้กันเองช่วยกันเองจนทำให้กองทุนเหล่านั้นสูญเปล่าส่วนตัวนายทักษิณและก็พวกพ้องมีผลงานเด่นมากก็คือการถูกดำเนินคดีในการทุจริตหลายคดีไม่นับรวมถึงสิ่งที่คนไทยนับแสนนับล้านออกมาขับไล่ ที่สุดเกิดการรัฐประหารแล้วก็หนีไปอยู่ต่างประเทศซึ่งไม่ได้แตกต่างจากเส้นทางของนางสาวยิ่งลักษณ์เลย นายเสกสกลยังบอกต่อนะครับบอกว่าต่อให้นายกประยุทธ์เนี่ยทำดีแค่ไหนคนที่เห็นต่างอยากขับไล่เพราะผลประโยชน์ส่วนตัวก็มองไม่เห็นว่านายกนั้นได้ทำอะไรไปบ้างแล้วและการที่นายโทนี่ออกมาโจมตีนายกเนี่ยอาจเป็นเพราะว่ากลัวว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยจะได้รับความไว้วางใจเข้ามาเป็นนายกอีกสมัยพรรคเพื่อไทยก็ต้องเป็นฝ่ายค้านนายโทนี่กับน้องสาวก็ไม่ได้กลับประเทศไทยอีกตนเองขอย้ำว่านายโทนี่และน้องสาวกลับประเทศได้ตลอดเวลาแต่ว่าต้องมารับโทษนะ และที่สำคัญเนี่ยบอกว่าก่อนที่นายโทนี่จะพูดอะไรออกมาช่วยดูการกระทำของตัวเองก่อน เพราะว่าสุดท้ายเนี่ยพูดไปก็เหมือนถมน้ำลายขึ้นฟ้าก็กลับมารดหน้าของตัวเองบอกหากไม่อายคนไทยเนี่ยที่พูดอะไรออกไปก็อายตัวเองเสียบ้าง
อืม
คุณเสกสกลเนี่ยสำทับตอนท้ายเนี่ยเจ็บเข้ากระดูกดำเลยนะ
ค่ะ
บอกว่าอายุก็เยอะแล้วหัดคิดดีทำดีเสียบ้างเวลาตายไปเนี่ยจะได้บอกกับยมบาลได้ว่าเคยทำดีอะไรเอาไว้บ้างไม่ใช่ทั้งชีวิตเนี่ยไม่เคยคิดจะทำดีอะไรสักอย่างนี่ฮะ อายุเยอะแล้ว
จุกไปถึงต่างต่างประเทศอ่าต่างประเทศเลยนะ
อืมอายุเยอะแล้วทำดีซะบ้างบอกจะได้บอกยมบาลได้ว่าเคยทำอะไรเอาไว้เดี๋ยวยมบาลถามไง
ค่ะ <laughs> ตอบไม่ถูก
ว่าเอ้าตอนมีชีวิตเนี่ยทำดีอะไรบ้างเดี๋ยวนึกไม่ออกคุณเสกสกลบอกหัดทำดีซะบ้าง
อ่านะฮัลโหลโทนี่ต้องหยุดก่อนนะเอาล่ะนะคะตอนนี้เราพักประเด็นร้อนกันไปติดตามเรื่องราวดีๆโดยเฉพาะใครที่อยากดูแลเรื่องของสุขภาพตอนนี้คุณทรายศิสัสยารอคุณผู้ชมอยู่แล้วค่ะ
ครับ